โอเค เรียบร้อยครับ เดินท่อ ท่อมาจากข้างบนครับ แผงโซลาร์เซลล์เรา และชุดอินเวอร์เตอร์ไวเข้า Y duct นะครับ โอเค ตัวแบตเตอรี่ มาดูแบตเตอรี่กัน ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 50% ครับ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะ เมื่อคืนก็ใช้โหลดไปนะครับ เปิด เครื่องตู้เย็น ตอนนี้เครื่องตู้เย็นก็ run อยู่นะครับ ตู้เย็นตัวนี้ก็คือประมาณกี่คิวอะ 6.4 คิวนะครับ อีกตู้เย็นตัวหนึ่งก็ ตัวนี้ก็เปิดอยู่นะครับ ตู้เย็น test กันอยู่นะครับ ก็ run มาประมาณ 3 วันครับทำเสร็จก็ test ก็ทั้งคืนนะครับ ไฟฟรีนะครับ เปิดทิ้งๆไปเลยนะครับ โครงสร้างวางอยู่บนเหล็กกัลฟาไนซ์นะครับ อันนี้กัลฟาไนซ์ได้นะครับ นี่ก็ดูอินเวอร์เตอร์ อันนี้ชาร์จแล้วนะครับ ตอนนี้ 7 โมงเช้า แบตเตอรี่ก็แบบ touch ได้นะครับ 100 แอมป์ capacity นะครับ จริงๆผมจะเพิ่มแบตเตอรี่ตรงนี้อีกตรงหนึ่งนะครับ มันวางหมดกัน สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ชุดนี้แบบยกมาประกอบผมก็เชื่อมมานะครับ วันที่วันเวลาก็เซตได้ โอเค นี่ ตอนนี้ก็กำลัง ตอนนี้ก็เดินสายมา ตอนนี้เดี๋ยวก็เก็บนะครับ เดี๋ยวจะเอาพวก Y duct มาพันก็ได้ครับ จริงๆทำให้มันโล่งก็ดีนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะ อันนี้ก็ชอบสไตล์แบบเดียวครับ โอเค ระบบก็ปกติครับ โอเค แบตเตอรี่ก็ชาร์จนะครับ โหลดดึงอยู่ที่ 0.8 วัตต์นะครับ ตู้เย็น 2 ตู้นะครับ ก็เปิดได้ถึงเช้าสบายๆนะครับ โอเค ตู้ท่อก็ใช้ก้ามปูเดินมานะครับ ใช้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เดินมาตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะครับ ผมใช้ระบบสองตัวนะ เป็นสำรองนะครับ ก็คือใช้ได้ไฟทั้งสองอันนะครับ ก็ไว้โอเค มาดูก่อน แล้วก็สายนี่ต้องเส้นใหญ่นะ ตอนนี้ผมใช้ AWG เบอร์ 4 นะครับ ใช้สายเล็กๆไม่ได้นะ เบอร์ 4 เบอร์ 2 เบอร์ 0 ยิ่งดีนะครับ ตรงนี้สายเขาให้มาเบอร์ 25 เนาะ แถมมา ก็วายตรงนี้ก็เข้าเบรกเกอร์มาเนาะ เก็บมาดูตู้กันหน่อย <coughs> เรียบร้อยนะครับ ก็คือจากแบตเตอรี่เนี่ย ก็เข้ามาที่อินเวอร์เตอร์นะ ชุด control ของเราที่เคยทำนะครับ การฟ้าอะไรต่างๆก็ การฟ้าเบรกเกอร์ การฟ้า DC กันฟ้า เบรกเกอร์ฟิวส์นะครับ2 string ครับ ก็เก็บเข้ารางอย่างนี้ครับก็มาชุดนี้ก็จะเป็นชุด AC ป้องกันกระแสเกินแรงดันเกินเป็น AC อันนี้ต่อไว้ อนาคตผมจะใช้จ่ายไฟพวกการไฟฟ้าเข้ามาแต่ตอนนี้ใช้ off grid 100% ครับไม่มีการไฟฟ้านะครับ <coughs> terminal ก็ต้องย้ำเห็นไหม ดูสังเกตเนี่ยย้ำต้องเป็นไฮดรอลิกย้ำนะครับเห็นไหมหัวเนี่ย เข้า เนี่ย เข้าดิเข้าต้องให้เนียนๆเนาะโอเค ดูหางปลานะครับ ต้องแน่นๆนะครับตรงนี้ผมใช้เบอร์6ไปเลยนะครับ ใช้เบอร์6แล้วเข้ามาหางปลา ก็มาพักที่ terminal นะครับอันนี้ก็คือการ ใช้เป็นพลาสติกใสบางนะครับกัน บางทีเราเผลอเนาะแต่สังเกต bar ground ผมนะครับ ชุด ground นี่สำคัญนะครับเนี่ยผมก็ต่อ ground นะครับ ground มีอะไรบ้าง <coughs> PV 1 PV 2นะครับ output ground ของโซลาร์เซลล์ ground inverter นะครับ ต่อมาก็จะมี ground แบตเขาจะคุยด้วยสายแลนนะนี่ครับสายแลนสื่อสารกันเลยนะครับ สายแลนสื่อสารกันเลยก็ตั้งค่าครับนี่ ก็มีชุดระบบของ ground ก็ต่อเข้ามาที่ bar ground นะครับ bar ground ก็ ground แบตเตอรี่ก็เข้า bar ground ผมก็ประจำรวมตรงนี้ฝาตู้ก็ต้องมี jump ground นะครับ ตอนนี้ผมก็ออกไปเป็นเบอร์10นะครับ เนี่ยเส้นนี้ใช่ไหม เป็นสาย ground เบอร์10เดี๋ยวพาไปดูกัน ครับเราก็ปิดเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ โอเคพอ ground เสร็จนะ ground ออกมาเนาะเป็นเบอร์10นะครับออกมานี่ ร้อยท่อมานี่ครับร้อยท่อลงมา มุดมานี่ครับ <coughs> เดี๋ยวตรงนี้ผมจะปูกระเบื้องนะ ร้อยท่อเก็บท่อมาอย่างนี้นะครับ มุดลงไปนี่ครับมุดไปนี่ ใช่ลงไปนี่นะ เดินท่อมานะครับ ชุดนี้ผมก็เดินเข้าท่ออย่างนี้นะ แตกเข้า ก็ไปนี้ก็เก็บท่อนะ <coughs> อันนี้อยู่ที่ส่วนตัวเองครับทำใช้เองนะครับ <laughs> ไอ้แค่ทำนี้เดี๋ยวพาไปดูตรงกลางผมก็พูดออกมานะ ก็ฝังดินนะครับ ใส่ท่อไปนู่น เดี๋ยวจะพาไปดูจุดเชื่อมกราวนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำห้อง กำลังจะทำห้องให้เขา ห้องเก็บ มันก็จะชุดตู้ที่ผมทำมา สำหรับเสียบปลั๊กต่อกาวอะไรด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ได้ ก็มีชุดเบรกเกอร์ย่อยตรงนี้อีกทีนึงนะครับ จะไม่ให้เบรกเกอร์ใหญ่ตัดเนาะ ถ้าเกิดไฟช็อตอะไรเงี้ยก็ตรงนี้จะตัดก่อนนะครับ กำลังทำกันนะครับ ตู้ที่สวนนะครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อยมาดูระบบกราวนะครับ ออกมานี่ครับ กราวต่อมานี่เนาะ ฝังดินมาครับ เอามาขุด <coughs> แท่งกาวนี้ก็ต้องตอกลงไปนะครับ2 เมตร 40นะ โอเค นี่ใช้เขาเรียกว่าอะไร one time นะครับ one time ในการเชื่อมนะครับ ก็เป็น5/8เชื่อม นี่ครับ สายนี้เป็นกาว THW IEC 01นะครับ เชื่อมกราวหลอมเข้าไปในแท่งกาว แท่งกาวตัวนี้เป็น2 เมตร 40นะครับ แต่ผมก็จะทำเป็น เอาอะไรมากั้นเนาะ แล้วก็เพื่อจะวัดโอห์มเนาะ ผมวัดแล้วครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ได้มาตรฐานอยู่เนาะ นี่มันร้อนนะครับ เชื่อมเข้าไปตรงนี้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูบรรยากาศแผงโซลาร์เซลล์ผม ตรงนี้ ให้ดูข้างบนนะครับ ชุดนี้ นะครับ แผงข้างล่างเนี่ยเป็นปั๊ม submerse นะครับ6แผง1 2 3 4 5 6ข้างบนเป็น ข้างบนบ้านนี้นะครับ ข้างบนนี้ข้างบนนี้ข้างบนเนี่ยครับ มี7แผงนะครับ เป็น580วัตต์นะครับ สำหรับชุดตัวโซลาร์เซลล์เราฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็บรรยากาศที่สวนเรานะครับ นี่ ตรงนู้น submerse นะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศที่สวนพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ โอเคก็ นี่บ้าน บ้านพักตากอากาศแล้วกันครับ บอกพี่ๆจะมาเยี่ยมชมได้นะครับ <laughs> ก็มีบ้านให้พักนะครับ FC จะมาชมได้นะ อันนี้ก็มีสวนบ่อปลาต่างๆ นู่นแผงโซลาร์เซลล์เราเอาไปไว้ข้างบนนู่นครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นวิว360นะ ก็ผมตื่นเช้ามาผมก็จะมานั่งเล่นตรงนี้ ก็จะมีเพื่อแต่ฝนตก บรรยากาศตรงนี้ดูบ่อปลานะครับ ตรงนี้ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟให้ปลานะ ปลาทับทิมปลาอะไรต่างๆนะ ก็จะมีบ่อฝั่งนู้นก็เยอะนะครับ ต้นไม้ผลไม้กำลังโตนะ มะม่วงอะไรก็เกิดกัน กำลังเยอะนะครับ เต็มนะครับที่สวน โอเค วันนี้ก็จบนะ ฝั่งนู้นก็บ่อปลานะครับ เดี๋ยวก็จบไว้ตรงนี้ครับ โอเค ถ้ามีข้อสงสัยก็ทักทายก็ได้ เดี๋ยว สนใจติดต่อ อยากทำโซลาร์เซลล์อยากแนะนำให้คำปรึกษาก็ ขอคำปรึกษาก็โทรมาทักทายกันได้ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เป็นจุด ground นะครับ เราก็เดิน ground จากนู้นมาครับ ฝังดินมาครับ เดี๋ยวมาดูตัว one time นะครับ one time ก็มีสาย ground ฝังท่อมานะครับ เป็นเบอร์ 10นะ โอ้โห แดดร้อนมากครับตอนนี้ กาวเบอร์ 10เข้าไป แล้วก็ใส่ one time เข้าไปครับ one time เข้าไปตรงนี้นะครับ โอเค one time เข้าไป แล้วตอนนี้เป็นผงนะ เห็นไหม ย้อนแสง ขุดลบ เดี๋ยวตัวนี้จะมาวัดโอห์มนะ สายกาวเบอร์ 10 เป็นผงตะกั่วเนาะ ระเบิด เดี๋ยวเราจะจุดตรงนี้นะ ผงครับ สายกาวมา เชื่อมเข้าไป ก็เอา one time ก็รอเคาะนะครับ หลังจากเราเชื่อมกาวแล้วนะครับ เราดูว่ามันเป็นไง ติด นานๆนะครับ นี่ครับ เชื่อม เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาวัดความต้านทานนะครับ ได้ไหมครับ